สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านตอนนี้เราอยู่ที่ขบวนเทียนวัดเดิมนะครับเป็นขบวนเทียนที่สวยงามมากมีรูปครุฑ
เดี๋ยวจากนี้ไป
สุวรรณหงส์หรือเปล่า
จะขอเปิดตอนเสภา
สุดยอดจริงๆนี่คือขบวนเทียน
แทนคำพูดคำอธิบายเทียนพรรษาวัดใหม่สปทุม
ที่สวยงามจากวัดเดิมนะครับ เป็นขบวนหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมานะครับการแห่เทียนของจังหวัดนครราชสีมาไม่เป็นสองรองใครในโจกโลกฟ้านี้แน่นอน
ซึมซับด้วยการขับกล่อม นะครับ จากชาววัดใหม่สปทุมครับ ฟังให้จบ
ที่ท่านเห็นอยู่นี่คือ ขบวนเทียนของวัดใหม่สระประทุมนะครับโชคชัยส่งเข้าประกวดซึ่งอลังการงานสร้างทุกปีอยู่แล้ว สุดยอดมากๆนะครับ กระบวนเทียนของวัดใหม่สระประทุม อำเภอโชคชัยส่งเข้าประกวดสวยงามอารามตาสุดยอดมากนะครับ โอ้โห นี่เป็นบุญตาที่ได้มาเห็นจริงๆเลยนะครับ อลังการงานสร้างมากๆนี่คือสุดยอดประเภทกอนะครับใครไม่ได้เห็นถือว่าพลาดอย่างแรงเลยทีเดียว เรามาดูข้างหน้ากันนะครับ โอ้โหวัดใหม่สระปทุมสุดยอดมีช้างเอราวัณนำหน้านะครับมี เขาเรียกว่าคนทานดีดพินสวยงามอารามตา แล้วกำลังจะผ่านเราไปนี้ก็คือ เป็นเทียนของวัดใหม่สระประทุม ประเภทกอโชคชัยส่งเข้าประกวดโหยอลังการงานสร้างเป็นบุญตาครับที่ได้เห็น สุดยอดมากๆเริ่มเรไรสมคำล้ำลือ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านขณะนี้เรากำลังอยู่ที่กระบวนแห่เทียนของอำเภอโชคชัยนะครับ
เข้าพรรษาครับพี่น้อง
ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่โชคชัยขณะนี้เราอยู่ที่กระบวนแห่ของวัดเดิมนะครับเป็นการส่งเข้าประกวด
มาต่อเนื่องนะครับ สำหรับ ในขณะนี้ที่กำลังขับผ่านพี่น้องสู่สายตาพี่น้องขณะนี้คือขบวนเทียนพรรษาจากวัดเดิมอำเภอพิมาย
ของวัดเดิมนะครับพิมาย สุดยอดมากนะครับการแห่เทียนของจังหวัดนครศรีมาไม่เป็นสองรองใคร
ทีมท่านเจ้าคุณดรวัฒน์ที่รายงานนะครับหรือหลวงพ่อเขียวที่พี่น้องรู้จักนะครับ
ในโจกโลกฟ้านี้ ทุกอย่างวิจิตร
ชาวนครราชสีมานะครับ
พิสดารงดงามน่ารักมากนะครับตุยนุยเชียว
จึงขอกำลังแรงเชียร์แรงใจ
สุดยอดมาก
ให้กับลูกศิษย์ลูกหานะครับ
มีธรรมจักร
ทีมช่างเทียนวัดเดิมนะครับทีมท่านเจ้าคุณนะครับ
แล้วก็เทียนเป็นภาพพุทธประวัตินะครับสวยงามมากๆนี่ตรัสรู้มีนาคเจ็ดเศียรด้วยนะครับ โอ้โหนี่มัน อลังการงานสร้างจริงๆวิจิตรพิสดาร หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับนอกจากที่นี่ที่เดียวการแห่เทียนจังหวัดนครราชสีมาเมืองย่าโมสุดยอดมากๆอลังการงานสร้าง
ขอบคุณพี่น้องนะ ของ นะครับที่
วันที่ท่านเห็นอยู่นี้คือขบวนแห่เทียนจากวัดสะเพรงอำเภอพิมายนะครับส่งเข้าประกวด
พี่น้องครับ รถเทียนให้กับช่างเทียนอยู่ขณะนี้
น่าจะเป็น ตอนออกผนวดนะครับพุทธประวัติ
อยู่ตรงหน้ากับพี่น้องขณะนี้คือรถเทียนพรรษาของวัดเดิมอำเภอพิมายนะครับ
โอ้สวยงามอลังการงานสร้างเป็นบุญตาครับที่ได้มาเห็น อบเทียนแห่เทียน
ใกล้สู่สายตาพ่อแม่พี่น้องชาวนครราชสีมา
สุดยอดมากอลังการงานสร้าง
ในช่วงเข้าพรรษาขณะนี้
แล้วด้านหลังก็จะเป็น คุณหญิงโมนะครับ คุณหญิงโม
สิ่งเชิดก็คือวัดที่หลวงที่ยมบาลนะครับหรือหลวงพ่อเขียวได้สืบสานวัฒนธรรม
จากก็แกว่งไปก็ไกวคุณหญิงโมเมืองโคราช ปิดท้ายนะครับ
โดยประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาโอขอบพระคุณและกล่าวเป็นอย่างสูงครับ
โอ้วิจิตรพิสดารมาก อันนี้ได้เป็นกิเลนหรือเปล่า
เทศบาลนะครับ
ทีมงานมะขามเปรี้ยวศิลป์ครับผม จากวัดสะเพงอำเภอพิมายนะครับ
เทศบาลนะครับนครราชสีมาครับที่ได้นำผ้าป่า
ผ่านหน้าเราไปสุดยอดมาก ท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราจะมาชมขบวนแห่เทียนนะครับของจังหวัดนครศรีมา แต่ละคณะแต่ละขบวนสุดยอดมากนะครับอลังการงานสร้างทุก ทีม ทุกทีมสุดยอดมาก นี่คืออำเภอพิมายส่งเข้าประกวด ทีมงานสวยศิลป์ ทีมงานสวยศิลป์ อลังการงานสร้างสุดยอดมากนี่ต้องยกนิ้วให้เลยนะครับ เมืองย่าโมโคราชต้องมีย่าโมเป็นสัญลักษณ์นะครับ โอ้โหนี่ทุกเม็ด วิจิตรพิสดารนะครับ ห้อยด้วยหางสีเขียว สีเขียวสีแหล่ น่ารักมากทีมงานสวยศิลป์จากอำเภอพิมายนะครับ รถนี้สุดยอดจริง